การขอรับสนับสนุนเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร กองทุนสงเคราะห์เกษตรกรจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนและใช้จ่ายช่วยเหลือหรือส่งเสริมเกษตรกรในกิจการตามมาตรา เจ็ด แห่งพรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรพศสองห้าห้าสี่ ใครบ้างมีสิทธิ์ขอรับสนับสนุนเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร หนึ่ง หน่วยงานของรัฐได้แก่ กระทรวง ทบวง กรม หรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่น และมีฐานะเป็นกรม จังหวัด รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นๆของรัฐที่มีกฎหมายจัดตั้ง สอง องค์กรเกษตรกร แบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ครับ หนึ่ง องค์กรเกษตรกรที่เป็นนิติบุคคล ได้แก่ สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ประมง สหกรณ์นิคม ชุมนุมสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์ สอง องค์กรเกษตรกรที่ไม่เป็นนิติบุคคล ได้แก่ วิสาหกิจชุมชนที่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และองค์กรเกษตรกรตามกฎหมายว่าด้วยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร องค์กรเกษตรกรต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง สำหรับองค์กรเกษตรกรที่เป็นนิติบุคคล หนึ่ง ยังดำเนินการอยู่มีสถานที่สำนักงานที่สามารถติดต่อได้ สอง โครงการที่เสนอต้องเป็นกิจการที่สอดคล้องกับกิจการในมาตรา เจ็ด แห่งพรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร พศสองห้าห้าสี่ และมีหลักเกณฑ์สอดคล้องตามข้อ สี่ ของระเบียบคณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกรว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขการจัดสรรเงิน สาม ดำเนินกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี สี่ ผ่านการตรวจบัญชีสหกรณ์อย่างน้อย สอง ปี ห้า มีวินัยทางการเงินและไม่เป็นหนี้ผิดค้างชำระต่อกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร หก ไม่มีการทุจริตและไม่มีข้อบกพร่องทางการเงินทางบัญชี เจ็ด มีการประชุมใหญ่ประจำปี และสามารถจัดทำงบการเงินแล้วเสร็จ และจัดให้มีผู้สอบบัญชีภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่สิ้นปีทางบัญชีสำหรับองค์กรเกษตรกรที่ไม่เป็นนิติบุคคล หนึ่ง กรณีที่ไม่ได้ดำเนินกิจการจะต้องได้รับการรับรองคุณสมบัติและความพร้อมจากหน่วยงานรัฐที่กำกับดูแล สอง กรณีที่ดำเนินกิจการอยู่แล้ว ต้องแสดงหลักฐานการจัดทำบัญชี ซึ่งผ่านการตรวจสอบบัญชีและงบการเงิน และหลักฐานแสดงการสะสมทุนหรือการออมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ สาม ต้องมีความรู้ความเข้าใจในกิจการหรือโครงการที่เสนอ เช่น ประกอบเป็นอาชีพอยู่แล้ว หรือได้ผ่านการอบรมจากภาครัฐ สี่ ต้องผ่านการประเมินโครงการเบื้องต้นจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดูแล ส่งเสริมการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่ระดับอำเภอหรือระดับจังหวัด กิจการที่สามารถขอรับสนับสนุนเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐ ได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมการผลิตผลิตผลเกษตรกรรมขั้นต้นหรือผลิตภัณฑ์อาหาร ก การจัดหาปัจจัยการผลิต ข ให้องค์กรเกษตรกรกู้ยืมเพื่อการผลิต การเก็บรักษาหรือจำหน่ายผลิตผล ค ดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำหรือที่ดินให้เกษตรกรเข้าทำกิน งดำเนินการอื่นใดที่จะก่อประโยชน์ในการผลิตผลิตผล สอง การส่งเสริมการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานคุณภาพของผลผลิตเกษตรกรรมขั้นต้นหรือผลิตภัณฑ์อาหาร สาม การรักษาเสถียรภาพของราคาและการจำหน่ายผลิตผลเกษตรกรรมขั้นต้นหรือผลิตภัณฑ์อาหาร สี่ การดำเนินการที่จำเป็นและเร่งด่วนเพื่อป้องกันและขจัดภัยที่จะเป็นผลเสียหายแก่เกษตรกร ห้า การศึกษาวิจัยเพื่อการพัฒนาการผลิตการแปรรูปหรือการตลาดหก การติดตามผลการดำเนินการตามโครงการที่ได้รับการช่วยเหลือหรือส่งเสริมจากกองทุน แต่ถ้าเป็นองค์กรเกษตรกรจะขอรับการสนับสนุนเงินทุนได้เฉพาะข้อ หนึ่ง ก ข้อ หนึ่ง ข และข้อ ห้า ครับ การกู้ยืมเงินจากกองทุนจะต้องเสียดอกเบี้ยอย่างไรบ้างสำหรับหน่วยงานของรัฐคิดดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ตลอดระยะเวลาโครงการสำหรับองค์กรเกษตรกรจะเก็บดอกเบี้ยดังนี้ ข้อ หนึ่ง ก คิดร้อยละหนึ่ง ข้อ หนึ่ง ข คิดร้อยละสอง และข้อ ห้า คิดร้อยละศูนย์ตลอดระยะเวลาโครงการ หากเราสนใจจะมีขั้นตอนดำเนินการอย่างไรบ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง ศึกษาเงื่อนไขตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ขั้นตอนที่ สอง ลงมือเขียนโครงการพร้อมจัดทำรูปเล่มโดยมีหัวข้อ เช่น หลักการและเหตุผล หน่วยงานรับผิดชอบ เป้าประสงค์ แผนการดำเนินงาน เป็นต้น ขั้นตอนที่ สาม เตรียมเอกสารประกอบการยื่นขอรับการสนับสนุนได้แก่ รายละเอียดโครงการ สำเนารายงานการประชุมครั้งที่มีมติเห็นชอบให้เสนอโครงการ รายงานกิจการประจำปีปัจจุบันและย้อนหลัง สอง ปี งบการเงินและงบกระแสเงินสดเป็นต้น ทั้งนี้สามารถยื่นข้อเสนอโครงการได้ที่ หนึ่ง กองบริหารงานกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง ที่ตั้งของหน่วยงานต่างๆที่องค์กรสังกัดอยู่ สาม หน่วยงานกำกับดูแลระดับจังหวัด และ สี่ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหลังจากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะอนุกรรมการพิจารณากลั่นกรองติดตามและประเมินผล และเมื่อผ่านความเห็นชอบจะส่งให้คณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกร พิจารณาโดยมีเงื่อนไขดังนี้ วงเงินที่เสนอขออนุมัติไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นอำนาจการอนุมัติของคณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกร วงเงินที่เสนอขออนุมัติเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี โดยคณะกรรมการสงเคราะห์เกษตรกรมีมติเห็นชอบโครงการในเบื้องต้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการต่อไป เรามาดูผลการดำเนินงานและตัวอย่างความสำเร็จของกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรกันครับ โครงการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการผลิตน้ำนมโคของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองบอน ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี เนื่องจากภาครัฐมีการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียน ให้ใช้น้ำนมโคที่เป็นน้ำนมจากศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบที่ผ่านการรับรอง จี เอ็ม พี และ จี เอ พี ดังนั้นทางกลุ่มจึงได้เขียนโครงการมาขอรับการสนับสนุนแหล่งเงินทุนปลอดดอกเบี้ยจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร ในวงเงิน สี่ล้านสามแสนแปดหมื่ มื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ บาท ระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปี ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละหนึ่ง มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบเจ็ด ราย เมื่อสมาชิกแต่ละรายใช้เงินทุนปรับปรุงฟาร์มจนผ่านเกณฑ์มาตรฐานการรับรอง จี เอ พี แล้ว ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายน้ำนมดิบอีกกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท จากเดิม สิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม เป็น สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม มูลโคแห้งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อตัวต่อปี ในราคากิโลกรัมละ สอง บาท รวมเป็น สามพัน บาทต่อตัวต่อปี ส่งผลให้สมาชิกมีความมั่นคงในการประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนม และมีรายได้เพิ่มขึ้น ได้ฟังกันแบบนี้แล้ว หน่วยงานหรือองค์กรเกษตรกรใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงทางช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ